ทำอย่างไรความเพียรพยายามจึงมีผล ภิกขุทั้งหลายก็อย่างไรความพยายามจึงจะมีผล ความเพียรจึงจะมีผล ภิกขุทั้งหลายภิกขุในธรรมวินัยนี้ไม่เอาทุกข์ทับถมตนที่ไม่มีทุกข์ทับถม ไม่สละความสุขที่เกิดโดยธรรม ไม่เป็นผู้หมกมุ่นในความสุขนั้น เธอย่อมทราบชัดอย่างนี้ว่า ถึงเรานี้จักยังมีเหตุแห่งทุกข์ เมื่อเริ่มตั้งความเพียรวิราคะย่อมมีได้เพราะการตั้งความเพียร อนึ่งถึงเรานี้จะยังมีเหตุแห่งทุกข์ เมื่อวางเฉยคือบำเพ็ญอุเบกขาอยู่ วิราคะก็ย่อมมีได้ เธอนั้นจึงเริ่มตั้งความเพียร ในทำนองที่ภิกขุผู้ยังมีเหตุแห่งทุกข์ ผู้เริ่มตั้งความเพียรอยู่ ย่อมมีวิราคะเพราะการเริ่มตั้งความเพียร เธอนั้นบำเพ็ญอุเบกขา ในทำนองที่ภิกขุผู้ยังมีเหตุแห่งทุกข์วางเฉยคือบำเพ็ญอุเบกขาอยู่ ย่อมมีวิราคะ เธอนั้นผู้ยังมีเหตุแห่งทุกข์เริ่มตั้งความเพียรวิราคะย่อมมีได้เพราะการตั้งความเพียร แม้อย่างนี้ทุกข์นั้นก็เป็นอันเธอสลัดได้แล้ว เธอนั้นผู้ยังมีเหตุแห่งทุกข์ เมื่อวางเฉยคือบำเพ็ญอุเบกขาอยู่วิราคะย่อมมีได้ แม้อย่างนี้ ทุกข์นั้นก็เป็นอันเธอสลัดได้แล้ว ภิกขุทั้งหลายอีกประการหนึ่งภิกขุพิจารณาเห็นดังนี้ว่า เมื่อเราอยู่ตามสบายอกุศลธรรมย่อมเจริญยิ่งกุศลธรรมย่อมเสื่อม แต่เมื่อเราเริ่มตั้งตนเพื่อความลำบาก อกุศลธรรมย่อมเสื่อมกุศลธรรมย่อมเจริญยิ่ง อย่ากระนั้นเลยเราพึงเริ่มตั้งตนเพื่อความลำบากเถิด เธอจึงเริ่มตั้งตนเพื่อความลำบาก เมื่อเธอเริ่มตั้งตนเพื่อความลำบากอยู่ อกุศลธรรมย่อมเสื่อมกุศลธรรมย่อมเจริญยิ่ง สมัยต่อมาเธอไม่ต้องเริ่มตั้งตนเพื่อความลำบากได้ ข้อนั้นเพราะเหตุไร ภิกขุทั้งหลายเพราะภิกขุนั้นเริ่มตั้งตนเพื่อความลำบาก เพื่อประโยชน์ใด ประโยชน์นั้นของเธอเป็นอันสำเร็จแล้ว ฉะนั้นสมัยต่อมาเธอจึงไม่ต้องเริ่มตั้งตนเพื่อความลำบากได้ ภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนช่างศรย่างลนลูกศรบนขาไฟสองอัน ดัดให้ตรงจนใช้การได้ เพราะเหตุที่ลูกศร เป็นของอันช่างศรย่างลนบนขาไฟสองอัน ดัดให้ตรงจนใช้การได้แล้ว สมัยต่อมาช่างศรนั้นไม่ต้องย่างลนลูกศรนั้นบนขาไฟสองอัน ดัดให้ตรงจนใช้การได้ ข้อนั้นเพราะเหตุไร ภิกขุทั้งหลายเพราะช่างศรนั้นพึงย่างลนลูกศร บนขาไฟสองอัน ดัดให้ตรงจนใช้การได้เพื่อประโยชน์ใด ประโยชน์นั้นของเขาเป็นอันสำเร็จแล้ว ฉะนั้นสมัยต่อมาช่างศรจึงไม่ต้องย่างลนลูกศรบนขาไฟสองอัน ดัดให้ตรงจนใช้การได้ฉันใด ภิกขุทั้งหลายฉันนั้นเหมือนกันแลภิกขุย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า เมื่อเราอยู่ตามสบายอกุศลธรรมย่อมเจริญยิ่งกุศลธรรมย่อมเสื่อม แต่เมื่อเราเริ่มตั้งตนเพื่อความลำบาก อกุศลธรรมย่อมเสื่อมกุศลธรรมย่อมเจริญยิ่ง อย่ากระนั้นเลยเราพึงเริ่มตั้งตนเพื่อความลำบากเถิด เธอจึงเริ่มตั้งตนเพื่อความลำบาก เมื่อเธอเริ่มตั้งตนเพื่อความลำบากอยู่ อกุศลธรรมย่อมเสื่อมกุศลธรรมย่อมเจริญยิ่ง สมัยต่อมาเธอไม่ต้องเริ่มตั้งตนเพื่อความลำบากได้ ข้อนั้นเพราะเหตุไร ภิกขุทั้งหลายเพราะภิกขุนั้นเริ่มตั้งตนเพื่อความลำบากเพื่อประโยชน์ใด ประโยชน์นั้นของเธอเป็นอันสำเร็จแล้ว ฉะนั้นสมัยต่อมาเธอจึงไม่ต้องเริ่มตั้งตนเพื่อความลำบากแล ภิกขุทั้งหลายความพยายามมีผลความเพียรมีผลแม้อย่างนี้